ฮอนนนอฮอมมมอฮอลลลอกอคอนกกองกอปลอปลอนกกองกอสอยอยนปอมบกอคอ จอฮอชอดฮอชมอลอมลจอฮอชตชอฮชตอซฮอชนตชนจนตสอซนปอลอมลนาปออมพอ นอตหอฮอนทอปอลอฮอพลอนอตอฮอนทอนอห่อฮอนทอนกอห้องคอนกอห้องคอนยอหอนยอฮอมอลอหมอนอตสอซอฮอนอนอปอลอฮอมพลอ 我将到那马身骑驴。